ขอคุณวิโรจน์ก่อนเดี๋ยวมาที่คุณหมอเชิญค่ะ
คืออย่างนี้เมื่อกี้คุณชัยวุฒิพูดอีกแล้วว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นท้องถิ่น เนี่ยคือความไม่เข้าใจเลย
ปกครองพิเศษ
กรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษครับ คือคนละเรื่องนะคุณไปดูดีๆมีหน้าถึงไม่ได้รับการคัดเลือกให้มาลงผู้ว่าแข่งกับผมไง ผมยังได้ลงแข่งเนี่ย
บ้า
เอ้ย
คนละเรื่องเลย
ขอโทษนะคุณไปอ่านหนังสือกรุงเทพมหานครเป็นรูปแบบการ
ผมไม่ได้ผมไม่ได้สมัครผม
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้
ปกครอง ปกครองปกครองพิเศษครับอย่างนี้นะแล้วถามว่าแล้วจะยังไงหนึ่งไม่มีใครตกงานเพราะข้าราชการส่วนภูมิภาคจะถูกถ่ายโอนมายังท้องถิ่นแล้วก็จะมีปลัดจังหวัดใช่ไหมอย่างที่คุณศรีธาพูดปลัดจังหวัดก็จะทำหน้าที่ประสานงานกับราชการส่วนกลางได้ อย่างนั้นเคลียร์กันตรงนี้นะฮะลูกๆหลานๆที่ดูทีวีนะฮะกรุงเทพมหานครไม่ใช่ท้องถิ่นนะครับเป็นรูปแบบการปกครองพิเศษนะครับ อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคนที่กินไข่ต้มหนึ่งซี่กับข้าวคลุกน้ำปลานะ
จุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆ เพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน